สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้อบรมงานโต๊ะเลื่อยนะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นรุ่นแรกนะครับ เรื่องของการอบรมนะโต๊ะ เลื่อยนะครับ ซึ่งพูดถึงว่าโต๊ะเลื่อยนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อสำเร็จรูปก็ได้นะครับ เป็นโต๊ะเลื่อยที่ มีขายตาม ท้องตลาดทั่วไปก็มีนะครับ แต่ขอยกตัวอย่างว่า โต๊ะเลื่อยที่เป็นโต๊ะเหล็กนะมือใหม่ ดี ไอ วาย อะไรก็แล้วแต่นะที่โต๊ะราคาไม่แพงมากเนี่ย ก็มันเหมาะกับงานที่เราจะต้องนำไป ทำงานเกี่ยวกับไม้ที่มันมันมีความไม่กว้างอะไรมาก เช่นพวกไม้หน้าสามไม้ปาเก้เล็กๆ อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะซื้อโต๊ะเหล่านั้นเนี่ยไปใช้งานได้นะครับ ส่วนโต๊ะเลื่อยที่เป็นโต๊ะเลื่อยใหญ่ๆโรงงานอุตสาหกรรมใช้ต่างๆที่ใช้ตัดไม้แผ่นยงแผ่นใหญ่ได้ อันนั้นก็ยิ่งดี ก็ราคาเขาก็แพงตามคุณภาพ แต่ข้อเสียของเขาคือเวลาเราจะยกย้ายไปทำงานหน้างาน โดยเฉพาะเวลาเรามีอาชีพรับเหมา ถ้าเรามีอาชีพทำเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย เราจะนำโต๊ะอย่างนั้นไปไปไม่ไม่ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันหนักนะแล้วก็ราคาแพงนะเดี๋ยวลูกน้องเอาไปจำนำข้างทางนะครับ ดังนั้นเนี่ยโต๊ะเลื่อยอย่างหนึ่งก็เป็นโต๊ะเลื่อยที่เราทำขึ้นมาเองแบบนี้นะครับโต๊ะที่ทำขึ้นมาเองแบบนี้เนี่ยเป็นโต๊ะเลื่อยที่ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ช่างเฟอร์นิเจอร์มืออาชีพเนี่ย จะเลือกใช้เพราะว่าจำเป็นจะต้องนำไปตามหน้างานนะครับ บางครั้งก็ยกเอาแต่ตัวแท่นกลับ ตัวแท่นกับตัวเลื่อยกลับตัวตัวฐานตัวตู้ตัวตัวถังของมันเก็บไว้ที่หน้างานก็ได้นะครับ เพราะเรามันแยกชิ้นส่วนออกมานะครับสองเวลาเปื่อยนะพวกโต๊ะพวกอะไรมันเปื่อยเนี่ยพื้นโต๊ะมันเปื่อยต่างๆ เราสามารถจะเปลี่ยนด้วยไม่อัดสิบมิลก็ได้นะซ่อมแซมหรือสร้างขึ้นมาเวลาไหนก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ช่างเฟอร์นิเจอร์ ที่ใช้กันก็จะเป็นโต๊ะทำเอง เพราะว่าเวลาใช้งานจะไม่ค่อยได้เสียดายหนึ่งเวลาเราใช้หวีหนีบไม้หนีบอะไรสามารถตอกที่หน้าท็อปได้เลย ซึ่งกว่าที่มันจะผุพังเนี่ยใช้เวลาเป็นนับสิบปี ดังนั้นก็ จึงนำเรื่องราวของ โต๊ะเลื่อยที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ทำใช้เอง เพราะเราสามารถที่จะสร้างขึ้นเองและเปลี่ยนท็อปซ่อมแซมเองได้นะครับ ดังนั้นก็เวลาเลือกซื้อเลือกใช้ก็เลือกตามความเหมาะสม บางคนอาจจะมีอย่างนี้ บางคนอาจจะซื้อสำเร็จ บางคนอาจจะมีอันเล็กอันด้วยอันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ต้องมาสอนโต๊ะเลื่อย เพราะว่าต้องการให้ทักษะงานช่าง คือจริงๆแล้วซื้อสำเร็จอะไรก็ได้ แต่เวลาทำโต๊ะเลื่อยเนี่ย ต้องรู้จักมีวิธีการตัด มีวิธีการเจาะ มีวิธีการยึด มีวิธีการแยกชิ้นส่วนอะไรหลายอย่าง ไม่ทราบว่ามีใครไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยลงมือช่างบ้างคือไม่เป็นช่างเลยอ่ะ ไม่มีนะ ยังไม่ยังไม่เป็นช่างเลยยังไม่ค่อยได้จับเครื่องมือนะ อ่ายังไม่ค่อยได้จับเครื่องมือมีสองท่านนะครับมาสี่ท่านด้วยกันวันนี้นะครับไม่จับเครื่องมือมีสองท่านผมจะได้ช่วยดูอย่างใกล้ชิดก็ดูใกล้ชิดทุกคนนั่นแหละนะครับอ่า อ่าทีนี้วันนี้เราจะได้รู้จักวิธีการตัดไม้รู้จักวิธีการยิงโพรงรู้จักวิธีการ แยกชิ้นส่วนของตัวโต๊ะรู้จักวิธีการตั้งศูนย์เลื่อยนะซึ่งตรงนี้มีความสำคัญซึ่งหลายคนที่ทำโต๊ะเลื่อยใช้เองเนี่ยผมเชื่อว่า บางคนถ้ายังไม่ค่อยได้มีทักษะความเข้าใจเรื่องงานฉากงานอะไรเนี่ย การ ตั้งโต๊ะเลื่อยเนี่ยฉากเนี่ยสำคัญมากถ้าตัดไม้แค่หน้าสามเนี่ยไม่จำเป็นแต่ถ้าตัดไม้เป็นแผงหกเจ็ดสิบเซนเหมือนช่างเฟอร์นิเจอร์จำเป็นจะต้องทำให้ได้ฉากจำเป็นจะต้องทำแล้วได้ แนวที่ดีหรือได้ตลอดไปคือเป็นเป็นตัวล็อกตายตัวไปเลยนะครับดังนั้นโต๊ะเลื่อยที่ทำสำเร็จออกมาที่ประมาณว่าปรับได้นะครับที่ปรับนู่นได้เนี่ยมันเหมาะกับงานที่ตัดคิ้วเล็กๆน้อยๆที่ห้าเอ้ยคิ้วกี่องศาก็แล้วแต่สามารถปรับได้แต่โต๊ะเลื่อยที่เป็นโต๊ะเลื่อยมืออาชีพโต๊ะเลื่อยที่เป็นโต๊ะเลื่อยที่ต้องการความแม่นยำสูงเนี่ยฉากการเลื่อนตัดต่างๆต้องตายตัวล็อกตายตัวเลยและก็เช็คตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าล็อกตายตัวเสร็จแล้วเราใช้ได้ตลอดเราต้องเช็คฉากตลอดเวลานะครับและ แท่นเลื่อยเนี่ยไอตัวแป้นที่เลื่อนต้องมาตรฐานมั่นคงกว่านะไม่ใช่เล็กๆรางสไลด์เล็กๆป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอันนั้นมันเหมาะกับตัดคิ้วเล็กๆแบบนี้นะฮะแบบนี้ได้นะครับดังนั้นวันนี้เราจึงมาเลือกใช้วิธีการทำแบบสามารถที่จะ ตัดแผงเฟอร์นิเจอร์หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนได้นะครับและสามารถที่จะ เเมื่อเรียนแล้วอบรมแล้วสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่และซ่อมแซมได้เช่นกันนะครับอ่า ทีนี้ก่อนที่จะมาเรียนเรื่องโต๊ะเลื่อยเนี่ยครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับเรื่องตัวเรื่องของ เรื่องของเลื่อยที่เอามาใช้นะครับก็จะเป็นเลื่อยที่ มีความ มีเลื่อยเจ็ดนิ้วกับเก้านิ้วนะส่วนใหญ่ถ้าโต๊ะที่เราเรียนวันนี้จะใส่ได้เจ็ดนิ้วอันนี้คือเจ็ดนิ้วและเก้านิ้วนะครับอันนี้คือ อันนี้คือกัเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะวันนี้ผู้อบรมวันนี้มีผู้อบรมเอาโต๊ะเลื่อยมากี่ตัวครับ สองตัว สองท่านนี้ไม่ได้มานะแต่ไม่ได้มาไม่เป็นไรเราสามารถเจาะไว้แล้วไปยึดทีหลังได้นะครับดังนั้นนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ลองดูนะครับว่าโต๊ะเลื่อยลักษณะนี้ผู้อบรมนะจะสร้างงานได้อย่างไรผมต้องขออนุญาตผู้อบรมผมจะไม่ค่อยถ่ายผู้อบรมเพราะจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะครับอ่านี่นะครับโต๊ะเลื่อยลักษณะนี้นะครับผู้อบรมที่ไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยจะสามารถสร้างขึ้นออกมาได้อย่างไรภายในหนึ่งวันและได้โต๊ะกลับบ้านวันนี้มีรถเก๋งมาด้วยนะครับรถเก๋งคันนู้นนะครับว่ารถเก๋งจะขนโต๊ะเลื่อยนี้ไปได้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นสื่ออบรมตัวอย่างให้ผู้อบรมได้ดูนะครับดูเสร็จแล้วจะแนะนำเทคนิควิธีการเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วจะประกอบเป็นโต๊ะอย่างนี้พร้อมติดตั้งเลื่อยอย่างนี้ได้อย่างไรมาดูกันนะครับ